สวัสดีครับคริสนะครับยินดีต้อนรับสู่ครัวของคริสครับวันนี้เนี่ยคริสมีเมนูเจ1เมนูมาแนะนำนะครับนั่นก็คือทอดมันข้าวโพดเจนะครับเนื่องจากว่าอีกไม่นานก็จะถึงเทศกาลกินเจแล้วนะครับคริสก็จะพยายามช่วงนี้ก็จะเอาเมนูอาหารเจมาแนะนำบ่อยหน่อยนะครับถึงเวลาที่ทานเจจะได้แบบว่ามีไอเดียในการทำกันนะครับรสชาติของทอดมันของคริสในวันนี้เนี่ย มันจะอ่อนๆนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบรสจัดอาจจะต้องไปเพิ่มส่วนผสมของ เครื่องปรุงสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นอาหารเจเนาะคริสก็พยายามจะทำให้รสชาติมันแบบ soft ๆลงนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันนะครับคริสฝากด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยนะครับเราจะได้พบกันบ่อยๆเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากคุยอะไรกับคริสก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์เลยนะครับไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากส่วนที่ง่ายที่สุดก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำอาจาดนะครับก็ ใช้น้ำตาลทรายนะครับวันนี้คริสใช้แบบไม่ฟอกสีเนาะถ้าเกิดใครใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้ไม่มีปัญหานะครับน้ำอาจาดก็จะใสแต่ของคริสเนี่ยน้ำอาจาดจะเหลืองๆหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับ สัดส่วนอยู่ข้างล่างใต้คลิปวิดีโอนะครับ น้ำส้มสายชูเราก็ตามด้วยเกลือป่นนะครับ3อย่างนี้นะครับเดี๋ยวคริสก็ จะเอาไปตั้งบนไฟอ่อนๆนะครับให้น้ำตาลทุกสิ่งทุกอย่างละลายให้หมดเรียบร้อยเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกัน โอเค น้ำอาจาดของคริสก็ พร้อมแล้วเนาะคริสเอาไปตั้งไฟจน น้ำตาลเขาละลายแล้วนะครับแล้วก็กลิ่นน้ำส้มเขาก็ เบาลงนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาระเหยไปกับความร้อนเนาะพอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับเดี๋ยวคริสจะเอามา ใส่ในแครอทที่คริสหั่นเป็นฝอยยาวๆไว้นะครับถ้าใครมีที่ขูดก็ใช้ที่ขูดมันก็จะสวยงามเนาะแต่ของคริสนี่หั่นด้วยมือนะครับ เราก็จะเอาน้ำอาจาดของเรานะครับที่ยังร้อนๆอยู่เนี่ยนะครับไม่ต้องรอให้เย็นใส่ลงไปในแครอทเลยนะครับ น้ำอาจาดของคริสก็จะมีแครอทนะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะมีหัวไชเท้าขูดฝอยด้วยเนาะแต่วันนี้คริสหาหัวไชเท้าไม่ได้นะครับก็เลยจะมีแครอทอย่างเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี แตงกวานะครับสไลด์นะแต่ว่าแตงกวาเนี่ยเขาไม่ทนความร้อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะแช่อาจาดของเราไว้กับแครอทก่อนแล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาจะเสิร์ฟค่อยมาเอาแตงกวาสไลด์ใส่แล้วก็เดี๋ยวคริสจะมีถั่วลิสงแบบสับหยาบใส่ลงไปด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราพักไว้แล้วเดี๋ยวเราไปจัดการตัวทอดมันข้าวโพดกันครับ มาถึงข้าวโพดนะครับ อันนี้คริสจะใช้ข้าวโพดหวานเนาะ ก็หัวข้าวโพดคริสหักไปนิดนึงเอาไปต้มน้ำซุปเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็เอาเปลือกออกนะครับ แล้วก็เอาแบบ ไอ้ฝอยๆของเขาออกให้หมดเรียบร้อยนะครับ ส่วนเปลือกเนี่ยก็อย่าเพิ่งทิ้ง เดี๋ยวเก็บเอาไว้ทำ decoration ตอนจะเสิร์ฟนะครับ อันนี้คริสซื้อข้าวโพดที่เป็นแบบว่า 3 ฝักอยู่ในถุงเดียวกันที่ตลาดเนาะเขาก็ เอาพวกฝอยๆออกให้คริสในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แทบจะไม่เหลือแล้วล่ะ พอเราเอาข้าวโพดออกจากฝักเรียบร้อยเนาะคริสก็จะฝานข้าวโพดนะครับ วิธีการฝานข้าวโพดคือให้ฝานแบบเหมือนสไลด์บางๆเขานะครับ อย่าให้เขาเม็ดหนามาก เพราะว่าถ้าเม็ดหนามากเนี่ย บางทีที่เราเอาไปทอดเนี่ยเขาจะเหมือนระเบิดปุ๊ปะปุ๊ปะออกมาได้นะครับ ก็ฝานประมาณนี้บางๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมผสมแป้งกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแป้งข้าวเจ้านะครับ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์อยู่ในนี้นะครับ อยู่รวมกัน แล้วก็ มีผงฟูด้วย คริสลืมบอกไป คริสใส่ทุกอย่างไว้ด้วยกัน เพราะว่ามันเปลือง ชามหลายใบ คริสขี้เกียจล้างนะครับ แป้งครบทุกสิ่งอย่างแล้วเนาะ ก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ นิดนึงไม่ต้องเยอะมากนะครับ แค่พอตัดรสเขาสักนิดหนึ่ง แล้วก็อย่างหนึ่งข้าวโพดของเราก็หวานอยู่แล้วนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ เนื่องจากว่า เมนูของเราวันนี้เป็นเจนะครับ เราก็จะใช้ซีอิ๊วขาวแทนน้ำปลา เนาะ ตามด้วย พริกแกงแดงนะครับ เป็นพริกแกงเจนะครับ พริกแกงแดงเจเนี่ยเขาก็จะไม่มีส่วนผสมของ หัวหอมกระเทียมแล้วก็ กะปินะครับ เสร็จแล้วก็เกือบลืมคิดว่าทำไมมันแห้งๆ น้ำปูนใสนะครับ ถ้าใครไม่มีน้ำปูนใสก็ใช้น้ำเปล่าก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำปูนใสมันก็จะดีตรงที่ว่า มันก็จะกรอบเนาะปูนแดงถุงหนึ่ง10 บาท ซื้อมาใช้ได้2 ปียังไม่หมดเลยครับ เราก็คลุกเคล้าทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันนะครับ พอได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวคริสจะนวดด้วยมือนะ วันนี้มันจะ มีพริกแกงถ้านวดด้วยมือเดี๋ยวมันจะแสบร้อนมือนะครับคริสก็จะใส่ถุงมือนิดนึง ถุงมือเนี่ย เวลาที่เราจะใช้ใส่ทำอาหารจับอาหารเนี่ย อยากให้เพื่อนๆเลือกนิดนึงนะ ว่าเป็นถุงมือที่แบบว่าใส่สำหรับทำอาหารสัมผัสอาหารได้โดยตรงนะครับ เพราะว่าถุงมือเนี่ยมันก็มีหลายเกรดนะครับ บางเกรดเนี่ยมันก็จะมีแบบว่า เอาไว้ จับอย่างอื่นที่ไม่ให้ติดเชื้อเฉยๆมันก็จะมีแป้งมีอะไรหรือว่ามีส่วนผสม ที่เคลือบผิวถุงมือเนี่ยที่มันไม่เหมาะกับการเอามา ทำอาหารนะครับทานไปแล้วเดี๋ยวจะ ป่วยได้เนาะ นี่นะครับพอ ทุกอย่างเขาเข้ากันดีแล้วเนี่ยสีเขาจะสม่ำเสมอนะครับแล้วก็เขาก็จะไม่ค่อยติด ชามที่คริสใช้นวดแล้วเนาะพอเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใส่ข้าวโพดของเราลงไปคลุกเลย เนี่ยนะครับคลุกให้ทั่วประมาณนี้เนาะ ง่ายมากๆเลยเห็นไหมครับ โอเคนะครับพอเราผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวคริสจะใส่น้ำมันรำข้าวลงไปสักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ที่เราต้องใส่น้ำมันรำข้าวลงไปด้วยเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวคริสจะเอาไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปผสม กับส่วนผสมเนี่ยเขาจะแห้งเกินไปนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทอดใน กระทะที่มีน้ำมันเนาะ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าถ้ามันมีน้ำมันส่วนเกินเนี่ย หม้อทอดไร้น้ำมันเขาจะ กำจัดออกให้เราเองนะครับ โอเคพอเราผสมทุกสิ่งอย่างเข้ากันเรียบร้อยนะครับใส่น้ำมันลงไปเรียบร้อยเนาะเดี๋ยว เราจะเอาตัวทอดมันข้าวโพดของเรานะครับใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วก็ไป ทอดกันเลยครับ ปั้นเขาพอเป็นก้อนนะครับแล้วก็ วางไปบนหม้อเลยเดี๋ยวพอเขาเซ็ตตัว เรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะ สามารถกลับได้เป็นชิ้นนะครับไม่เละ ตอนนี้อาจจะดูเหมือนเขาจะเละนะครับ เอาใหม่เดี๋ยวคริสเอาไปทอดนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวคริสจะมาบอกว่าคริสใช้อุณหภูมิที่เท่าไหร่แล้วก็เวลาเท่าไหร่นะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นทอดมันข้าวโพดของคริสนะครับคริสใช้ไฟ180องศานะครับครั้งแรกคริสอบ10นาทีนะครับแล้วก็กลับข้างแล้วก็อบต่ออีก5นาทีนะครับก็เพื่อนๆก็ต้องลองศึกษาหม้ออบของแต่ละคนด้วยเนาะว่าความร้อนมันจะแรงขนาดไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองปรับกันดูนะคริสให้อันนี้ไว้เป็น guideline เนาะของคริส180องศารอบแรก10นาทีเอาออกมากลับข้างแล้วก็อบต่อ5นาทีนะครับเดี๋ยวคริสขออบจน ทอดมันข้าวโพดของคริสหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับ ระหว่างที่เรารอ ตัว ทอดมันของเรานะครับเราก็มาเตรียมอาจาดกันเนาะ ก็คริสจะสไลด์แตงกวานะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ ทอดมันข้าวโพดของเราเป็นเจนะครับคริสก็จะไม่ได้ใส่อะไรมากก็จะมีแตงกวาแครอท เท่านั้นนะครับ ถ้าใครจะเพิ่มพริกชี้ฟ้าลงไปด้วยก็ได้นะครับสีสันจะได้สวยงามเนาะโอเคเรียบร้อยนะครับแตงกวาสไลด์บางๆเนาะแล้วเดี๋ยวคริสจะเอาตัวแครอทที่คริสแช่ไว้กับน้ำอาจาดเมื่อสักครู่นะครับ มาโรยบนหน้าเลย ประมาณนี้ นะครับ เขียวเขียวส้มๆเนาะ โอเคพอได้ประมาณนี้แล้วนะครับเดี๋ยวคริสจะมีตัวถั่วลิสงคั่วแบบ คั่วเปล่าๆนะครับไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้อะไรแล้วก็ไม่มีเปลือกเยื่อแดงๆนะครับเอามาสับหยาบๆแล้วก็เดี๋ยวคริสจะเอาโรยลงไปในน้ำอาจาดของเราตอนที่เราจัดเสิร์ฟเนาะ โอเค เดี๋ยวเรารอให้ ตัวทอดมันข้าวโพดของเราเรียบร้อยแล้วเรามาจัดเสิร์ฟกันครับ ทอดมันของคริสก็เรียบร้อยนะครับอบแล้วสวยงามนะครับ หอมหวนมากๆเลยนะครับเดี๋ยวคริสก็จะ มาแต่งจานด้วยตัวใบข้าวโพดเปลือกข้าวโพดที่เราแกะออกเมื่อกี้นะครับคริสเอาไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะแล้วก็มาตัดแต่งให้สวยงามนะครับคริสก็จะเอาตัวทอดมันข้าวโพดของคริสวางลงไปข้างบน วิธีการเช็คสุกของเขาถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าเขาสุกหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็คล้ายๆกับการทำเค้กนะครับก็คือให้เอามีดแหลมๆหรือว่า ไม้แหลมไม้จิ้มฟันอะไรเงี้ยนะครับจิ้มลงไปดูแล้วก็ดึงออกมาถ้าเกิดว่า ข้างในเนี่ยเขามีอะไรชื้นๆแฉะๆติดออกมาเนี่ยก็แปลว่าเขายังไม่สุกดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจิ้มลงไปแล้วก็ดึงออกมาเนี่ยทุกสิ่งอย่างมันแห้งหมดเรียบร้อยไม่มีเศษแป้งไม่มีเศษอะไรติด ไม้ของเราขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับคริสก็เสิร์ฟทอดมันของคริสนะ กับน้ำอาจาดนะครับแล้วก็เดี๋ยวคริสก็จะใส่ตัวถั่วลิสงที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยนะครับเราจะไม่ใส่ก่อนเราจะใส่ตอนเสิร์ฟพอใส่ปุ๊บก็พร้อมทานเลยอย่างนั้นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวถั่วลิสงเขาจะแฉะหมดนะครับ โอเคจานนี้ของคริสก็เรียบร้อยแล้ววันนี้นะครับทอดมันข้าวโพดแบบเจนะครับทำง่ายๆนะครับทอดมันข้าวโพดของคริสในวันนี้รสชาติอาจจะอ่อนๆนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าที่เราทำเนี่ยมันเป็นสูตรเจเนาะคริสก็เลยไม่อยากจะแบบว่าทำให้มันเข้มข้นมากนักนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครทานเจแล้วแบบยังติดว่าจะต้องทานเผ็ดหรืออะไรเงี้ยนะครับก็เพิ่มตัวพริกแกงลงไปจากสัดส่วนที่คริสให้ไว้ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเพิ่มซีอิ๊วขาวเข้าไปหรือเพิ่มเกลือเข้าไปให้รสชาติเขาเข้มข้นมากขึ้นเนาะอันนี้แล้วแต่ ความชอบหรือว่าความถนัดของแต่ละคนเลยเนาะแต่ของคริสทำค่อนข้างจืดวันนี้ทอดมันข้าวโพดของคริสก็เรียบร้อยสวยงามนะครับเดี๋ยวคริสต้องไปแล้วนะครับเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนเนาะเดี๋ยวเขาจะเย็นแล้วก็ไม่อร่อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยเนาะเราจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับเวลาคริสมีเมนูใหม่ๆ มาแนะนำเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากคุยอะไรกับคริสก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์เลยนะครับเราจะได้เจอกันบ่อยๆนะเวลาที่คริสมีอะไรใหม่ๆ มาแนะนำกันเนาะคิดถึงทุกคนครับโอเคเดี๋ยววันนี้คริสไปละขอให้มีความสุขกับทอดมันข้าวโพดนะครับทุกคนแล้วพบกันใหม่เมนูถัดไปนะครับ Enjoy your cook ครับบ๊ายบาย